ปทาคินาปทาคิ นิกตวานรพันธาเท ปทาคิเน
วิปัสสิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังคลัง วิปัสสิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังภูธมังคลัง วิปัสสิปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังภูธมังคลัง
หน้าหนึ่งหนึ่งสองนะพร้อมกันทั้งหมด ลัทธังสเสนังสะพันธุงนลินทัง ปริตานุภาโว สทารักขตุ ติ ปริตวานเมตังสเมตา ภะทันตา อวิธิตจิตตา ปริตังพนันตุ สังเกตาเม จ รูเป คิริสิขรตเต จันทลิเก วิมา เน ที เตระเท จคาเม ตรุวนาคหะเน เท หวะทุมหิเก เต ภุมมาจายันตุเทวา